สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิว Yonex Astrox Astrox เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวแรกในตระกูล Astrox เนาะที่เปิดตัวมานะครับ ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มาแทนที่ตระกูล Vortex เนาะ ซึ่งเป็นแนวไม้ลุกไม้บุกนะครับ ส่วน Yonex เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบขึ้นด้วยเลขเจ็ดนะครับ ผมคิดว่าเลขเจ็ดเนี่ยเขาน่าจะหมายความว่าเป็นเรือมหาสมบัติเนาะ ก็คือจะมีเทพทั้งเจ็ดองค์อยู่ในนั้นนะครับ มันก็เป็นเลขมงคลของทางญี่ปุ่นเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เรื่องโชคลาภเนาะ เรื่องทรัพย์อะไรเงี้ยไหลมาเทมานะครับ กลับมาที่ Yonex Astrox เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง Astrox ที่ออกมาตอนนั้นเนี่ย ไม้ในตระกูลที่เป็น Vortex อย่าง Z-Force หรือว่า แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ E June เนี่ย ผมว่าน่าจะกำลังพีคๆฮิตๆเลยนะครับ ซึ่งอยู่ดีก็มี Astrox ออกมาเฉยเลยเนาะ ผมก็คิดว่าเขาคงจะมีคอนเซปต์ในการบุกแบบใหม่แล้วเนาะ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกับตอนที่เปลี่ยนจาก Armortech มาเป็น Vortex นะครับ ซึ่ง Vortex เนี่ยก็จะมีการบุกที่หนักขึ้น แต่ก็หน้าไม้ไวขึ้นนะครับ ส่วนในตระกูล Astrox เนี่ยมันก็จะมาพร้อมคอนเซปต์ Stripper Edge Attack เนาะ ก็คือตบได้จิกมากขึ้นกับ Smooth Performance นะครับ Smooth Performance ก็คือการเล่นช็อตต่อช็อตได้อย่างไหลลื่นมากขึ้นเนาะ ก็คือคล้ายๆไม้คืนตัวไวนั่นแหละ ไม้ในตระกูล Astrox นะครับ Yonex จะบอกว่ามันจะเป็นไม้บุกเนาะ บุกเต็มที่เลยนะครับ แม้ว่าตัวนั้นจะเป็น Astrox แปดสิบแปด เอส มันก็ยังถือว่าเป็นไม้บุกอยู่นะครับ ถึงว่าในตระกูล Astrox เนี่ยมันจะกลายเป็นไม้รับเนาะส่วน แปดสิบแปด ดี มันก็จะเป็นไม้บุกอย่างเงี้ย แต่โดยรวมเนี่ยถ้าเทียบกับไม้อื่นอย่าง Nano Flare Nano Ray Arc Saber Dura อะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นไม้บุกอยู่นะครับ หรือแม้กระทั่ง Yonex Astrox ยี่สิบสอง แอล ที เนาะที่เป็นไม้น้ำหนักเบาน่าจะประมาณ เจ็ด ยู นะครับ หกสิบสาม กรัมอ่ะมันก็ยังเป็นไม้ที่บุกได้อยู่นะครับ อ่ะเรามาพูดถึงคอนเซปต์ Steeper Attack กันเนาะ Steeper Attack มันก็คือจะตบได้จิกขึ้นนั่นแหละ ที่เขาเคลมมาก็คือ สองจุดสาม องศานะครับ ที่มันจะน้อยลงเนาะ ก็คือถ้าคำนวณคร่าวๆนะครับ ถ้าตบปกติด้วยมุม สี่สิบห้า เนี่ย ถ้ามันลดไป สองจุดสาม องศาเนี่ย มันก็จะลดไปประมาณ หนึ่ง ไม้บรรทัดถึง สอง ไม้บรรทัดเนาะ ถ้าตีจริงมันก็ถือว่าเป็น หนึ่งก้าวเนาะที่ต้องก้าวขึ้นมารับลูกตบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น smooth performance นะครับ คือการเล่นช็อตต่อช็อตได้ไว แล้วก็การคืนตัวได้ไวเนี่ย ผมคิดว่าแบดสมัยเนี้ยไม่ว่าจะเดี่ยวหรือคู่นะครับ เกมมันค่อนข้างจะไวขึ้นเนาะ โดยเฉพาะเกมคู่เนี่ย การที่เวลาเราตีไม้หนักหรือว่าไม้บุกอะไรเงี้ย มันจะมีข้อเสียนะครับ ก็คือถ้าก้านมันไม่ได้แข็งเนี่ย มันก็จะคืนตัวช้าเนาะ หรือบางอันก้านแข็งและนักกีฬาแรงเยอะๆ มันก็ยังคืนตัวช้าอยู่ดีนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องหน่วงหัวด้วยเนาะที่ทำให้เวลาไปตีช็อตต่อช็อตอะไรเงี้ย มันก็จะช้าลงนะครับ ซึ่งไม้ในตระกูล Astrox เนาะก็มาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของ Yonex Astrox เจ็ดสิบเจ็ด ก่อนเนาะ ซึ่ง Yonex Astrox เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยก็จะมี สอง น้ำหนักนะครับ ก็คือ สาม ยู กับ สี่ ยู เนาะ ตัว สี่ ยู เนี่ยก็จะขึ้น N ได้ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด ปอนด์นะครับ ส่วนตัว สาม ยู ก็เป็น ยี่สิบเก้า ปอนด์นะครับ ก้านก็ออกกลางๆเนาะ ออกกลางๆไปทางด้านแข็งนะครับ ไม่ได้กลางขนาดนั้นเนาะ แต่ไม้เนี่ยสำหรับผมนะ ผมว่าก้านเนี่ยค่อนข้างตึงๆอยู่นะครับ ค่อนข้างสะท้านอยู่นิดหน่อยนะครับ balance ที่เขาบอกมาก็จะเป็นประมาณ สองเก้าห้า บวกลบสาม นะครับ ก็คือเป็นไม้กลางๆ หัวหนัก ค่อนไปทางหัวหนักนิดหน่อยนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของเทคโนโลยีเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมีผลอะไรกับตระกูล Astrox เนาะ มาที่เทคโนโลยีหลักเทคโนโลยีแรกกันเลยเนาะ ก็คือ เอ็น เอ เอ็ม ดี นะครับ หรือ Nanomesh Neo เนาะ เป็นวัสดุนาโนชนิดใหม่ของ Yonex นะครับ ที่มาผลิตใน Astrox เลยเนาะ ซึ่งตัววัสดุ เอ็น เอ เอ็ม ดี เนี่ยนะครับ มันก็จะมีคุณสมบัติเป็นแบบวัสดุนาโนปกติเลย แต่ข้อดีของมันก็คือมันจะสามารถยึดติดกับคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นวัสดุหลักของไม้ได้ด้วยตัวเองนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยทาง Yonex เนี่ยหรือว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยี Nanomatic หรือว่า Nano Size อยู่แล้วเนาะ เวลาเราจะใช้วัสดุนาโนเนี่ยเข้าไปติดกับคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นวัสดุหลักของไม้นะครับ เราก็ต้องผสมผ่านเรซินเนาะส่วนใหญ่อะซึ่งเวลาผสมผ่านเรซินเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเยอะขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ไอ้ Nanomesh Neo หรือ เอ็น เอ เอ็ม ดี เนี่ยมันสามารถยึดติด ไอตัวคาร์บอนไฟเบอร์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะใช้เรซินนิดหน่อย หรือใช้เรซินเนี่ยน้อยลงนะครับ ผลก็คือมันจะทำให้ไม้เนี่ยมีน้ำหนักเบาลงนะครับ แต่ก็ยังมีคุณสมบัติของ Nanomatic อยู่เนาะ คุณสมบัติของ Nanomatic คืออะไร คือ หนึ่ง แข็งแรงนะครับ แล้วก็เบา แล้วก็หลักๆเลยก็คือมันจะยืดหยุ่นได้ดีนะครับ แล้วก็คงตัวเนาะ ซึ่งทีเนี้ยพอวัสดุ Nanomatic เนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับไม้เนี่ย ไอตัวคาร์บอนไฟเบอร์ที่ใช้ทำไม้เนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัตินั้นไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับไม้ด้วยเลยนะครับ มันก็จะแยกกันน้อยกว่าแบบเก่าเนาะที่ผสมเรซินแล้วก็ให้คาร์บอนไฟเบอร์ไปก่อนนะครับ ซึ่งไอตัว เอ็น เอ เอ็ม ดี เนี่ยแหละครับที่เป็นวัสดุหลักใน Astrox เลยเนาะทำให้คุณสมบัติของนาโนเนี่ยมาแสดงออกมาได้ชัดขึ้นนะครับ ก็คือไม้เนี่ยจะมีความเป็นก้านแข็งเนาะถ้าได้รับออกแรงน้อยๆอย่างเงี้ยเวลาเราออกแรงน้อยๆอย่างลูกหยอดลูกอะไรเงี้ย ไม้จะมีคุณสมบัติแบบไม้ก้านแข็งเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราออกแรงเยอะๆอย่างเงี้ยลูกตบลูกอะไรเงี้ยไม้ก็สามารถงอได้ดีนะครับ ก็คือมีคุณสมบัติเป็นคล้ายๆไม้ก้านอ่อนเนาะ แล้วก็หลังจากตบหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะคืนตัวไวนะครับ หมายความว่าเวลาเราออกแรงเยอะๆเนี่ยมันก็จะงอไปก่อน แต่เวลาเราจะปล่อยแรงออกไปเนี่ยไม้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เรากลับคืนตัวไวนะครับ มันก็คือทำให้ไม้เนี่ยมีการ snap back มากขึ้นนะครับทำให้สปีดลูกที่ออกจากหน้าไม้เนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับ ฟังดูตอนแรกนี่คือโคตรดีเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม้ที่มีคุณสมบัติทั้ง ก้านอ่อนและก้านแข็งอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับ ผมลองคิดเล่นๆว่าเนาะถ้า เอาวัสดุเนี่ยไปผสมอยู่ใน Duora Z Strike เนาะซึ่งถ้าหลายคนเนี่ยเคยใช้เนี่ยหรือว่าเคยดูเนี่ย Duora Z Strike เนี่ยจะเป็นไม้ที่มีเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะเนาะค่อนข้างเยอะมากๆเกือบครบอะ ทั้งเรื่องความไวแล้วก็เรื่องความแรงนะครับในยุคนั้นอะแต่ถ้าเกิดยัด เอ็น เอ เอ็ม ดี เนี่ยไปด้วยนะครับ โอ้โห ผมคิดว่า ไม้เนี่ยน่าจะเป็นไม้ที่ perfect ไม้หนึ่งเลยเนาะ ก็ อาจจะลุ้น Z Strike Pro เนาะ <laughs> ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ ซึ่งไอ้เรื่องการ snap back ได้ไวหรือว่าการคืนตัวได้ไวนี่แหละ มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับการ smooth performance เนาะที่โฆษณาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ที่เป็นคอนเซปต์ของตระกูล Astrox อะ แล้วก็ตบได้จิกขึ้นนะครับ เพราะว่าไม้มันเนี่ยค่อนข้างจะหุ้มลงไปหรือว่างอตัวได้ดีขึ้นนะครับ ลูกตบก็เลยกดวิถีลงได้เยอะกว่าเดิมเนาะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยในตระกูล Astrox เนี่ยมันเทคโนโลยีค่อนข้างน้อยถ้าพูดตรงๆนะครับ ถ้าเทียบกับ Duora Z Strike ที่มันตัวที่มันเป็นตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ เทคโนโลยีค่อนข้างน้อยเลยแหละ แต่ผมว่าไอ้วัสดุ Nano Mesh Neo เนี่ยหรือ เอ็น เอ เอ็ม ดี เนี่ย ที่เปลี่ยนเข้ามาใหม่เนี่ยผมว่ามันเป็น key หลักที่ดีแล้วก็เป็น มีผลเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ที่มากเลยนะครับสำหรับไม้แบตเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ไม้แบตอ่ะมันไม่ได้เทคโนโลยีอะไรเยอะแยะนะครับ มันเป็นไม้เปล่าๆแล้วก็ ด้วยความที่คาร์บอนอ่ะหรือว่านาโนไซเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบหลักของไม้เลยเนาะ มันก็เลยจะส่งผลต่อคุณสมบัติของไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งในตัว เอ็น เอ เอ็ม ดี เนี่ยผมว่าก็ทำออกมาได้ดีเนาะเห็นผลได้ชัดมากนะครับ ใน Astrox เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ผมเข้าใจว่าจะมีตัว เอ็น เอ เอ็ม ดี เนี่ยเฉพาะที่เฟรมเนาะ เพราะว่าเห็น Yonex เขาบอกว่าไอตัว Full เอ็น เอ เอ็ม ดี เนี่ยคือมีทั้งเฟรมและก้านเนี่ยจะมีอยู่แค่ สอง ตัวเนาะ ก็คือ ร้อย แซด กับ Astrox เก้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งต่อมาก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ combo มาเลยเนาะของตระกูล Astrox เนาะเป็นเทคโนโลยีหลักอันที่สองนะครับ ก็คือ อาร์ ที เอส เนาะก็คือ Rotational Generator System นะครับ มันก็คือการ weight น้ำหนักนะครับไปที่ สาม ส่วนเนาะก็คือปลายแล้วก็ตรงที่จอยแล้วก็ตรงด้ามนะครับ มันจะทำให้ไม้เนี่ยรู้สึกว่ามีความเป็นไม้ balance มากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม้บุกอยู่ดีนะครับ ซึ่งผมว่าคอนเซปต์อันเนี้ยดีเลย เพราะมันก็เห็นผลชัดเนาะ มันทำให้เล่นช็อตต่อช็อตได้ไวนะครับ ด้วยการที่มันเป็นไม้ balance อะไม้ balance หลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วเนาะ พวก อาร์ สิบเอ็ด พวก เวฟ สิบสอง อะไรเงี้ย มันก็เป็นไม้ที่ตีง่ายนะครับ แต่มันก็มีพลังด้วยความที่มันเป็นหัวหนักเนาะ แล้วก็วัสดุที่งอได้ดีด้วยนะครับ จาก เอ็น เอ เอ็ม ดี ที่พูดไปผ่านมาเมื่อกี้เนาะ ซึ่งการเติมเต็มของ อาร์ จี เอส System เนี่ย ผมคิดว่าดีเลยเนาะ เพราะว่ามันทำให้ไม้บุกเนี่ยไม่ได้ตียากอีกต่อไปนะครับ เป็นไม้ balance แล้วก็บุกได้มาก แค่มี สอง เทคโนโลยีนี้นะครับ ผมก็คิดว่ามันเป็นไม้ที่โอเคแล้วนะ ไม่ต้องแบบเพิ่มอะไรเยอะแยะเลย อืม อ่ะ ก็คุณ คุณก็จะได้ทั้งไม้ที่มัน balance เนาะ ไม้ balance เนี่ย feel มันขยับง่าย handling ง่าย แล้วก็ตีง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ได้เป็นไม้ที่มีคุณสมบัติก้านอ่อนและก้านแข็งอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เล่นช็อตต่อช็อตได้ไวเนี่ย โอ้โห ไม้นี้ผมคิดว่าครบแล้วเนาะ ไม้ตระกูลเนี่ย อืม แต่ถ้าจะครบกว่านี้ผมคิดว่าก็ลองกลับไปฟังตัว ร้อย แซด ดูแล้วกันเนาะ ตัวนั้นน่าจะเป็นแบบตัวใหญ่ที่แบบ Yonex ค่อนข้างจะเต็มนะครับ ร้อย แซด อ่ะ เพราะว่าเทคโนโลยีแต่ละอันเนี่ยมันก็เห็นผลได้ชัดจริงๆนะครับ ส่วนตัว Astrox เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยมันก็คือจะเป็นตัวที่ใครๆก็ตีได้เนาะ เป็นตัวแบบระดับกลางๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวเลขเจ็ดส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราสังเกตเนาะใน Yonex มันก็จะเป็นแบบตัวกลางๆของไม้ตระกูลนั้นเลย คือตีง่ายๆอะไรเงี้ย ก็อย่างเช่น Nanoflare เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็เป็น Armortech เจ็ดร้อย เอ่อ Vortex เจ็ดสิบ เนี่ยตามสูตร Yonex นะครับ ก็คือเลขเจ็ดเนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปที่ตีง่ายที่สุดเนาะ ส่วน แปด เก้า เนี่ย แล้วก็หรือว่า ร้อย หรือว่าตัว Z เนี่ยมันเป็นไม้ที่ค่อนข้างเริ่มตียากแหละ ค่อนข้างเริ่มจำเพาะกับบุคคลแล้วนะครับ ซึ่งไม้เลขเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ใครตีก็ได้เนาะ แล้วก็เป็นไม้รุ่นท็อปนะครับ คือเอาง่ายๆ ไอ้ ไอ้พวกเลขเจ็ดเนี่ยมันจะเลือกคนน้อยนะครับ เป็นไม้รุ่นท็อปที่เลือกคนตีน้อยนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่ามีคนมาตีมันน้อยเนาะหมายถึงว่ามันไม่ค่อยเลือกคนตีเท่าไหร่ใครตีก็ได้อย่างเงี้ยต่อมาก็เป็นเทคโนโลยีทั่วไปแล้วเนาะเทคโนโลยีรองๆนะครับ ก็อย่าง Super Slim Shaft นะครับก็คือก้าน เจ็ดจุดศูนย์ นะครับเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เฟรมก็เป็นเฟรมบล็อกนะครับ แล้วก็ New Gourmet Pattern ก็จะเป็น pattern การร้อยตะไคร่ของ Yonex ปกติเนาะร้อย เอ็น อะไรเงี้ย ก็ช่วยให้เรื่อง เอ็น เนี่ยมีความตึงที่คงที่มากขึ้น แล้วก็หย่อนช้าขึ้น แล้วก็เพิ่มอายุของไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม้นี้แน่นอนเป็น Made in Japan เนาะ Made in Japan ก็ต้องมี Solid Feel Core นะครับ ก็คือเหมือนเป็นคล้ายๆโฟมอยู่ข้างในอ่ะที่จะทำให้ไม้เนี่ยมี feel ที่แข็งเนาะ แต่ไม้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีความแข็งนะครับ แค่แข็งแค่ feel เนาะ แล้วก็ช่วยรองรับแรงกระแทกด้วยนะครับ ดูดซับแรงกระแทกนะครับ แล้วก็ Control Support Cap ก็เป็น cap ทั่วไปเนาะ ตัวนี้ไม่ได้เป็น cap พิเศษอะไรนะครับ อย่าง ร้อย แซด หรือว่า แปดสิบแปด ดี แปดสิบ เอส นะครับ แล้วก็ New Built-in T-joint นะครับ ก็เป็น T-joint ที่ฝังลงไปในก้านเนาะทำให้ตัวเฟรมกับตัวก้านเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นนะครับทำให้ส่งถ่ายแรงจากไม้จากมือเนี่ยสู่ปลายเฟรมเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น Nanomatic เนาะ Nanomatic เนี่ยจะเป็นส่วนประกอบในก้านเนาะ ผมคิดว่าตัวเนี้ยจะอยู่ในก้านนะครับ ก็จะเหมือน Arc Saber หรือว่าเหมือนรุ่นก่อนๆ Vortex อะไรเงี้ยทั่วไปเลยนะครับ ก็คือจะเป็นก้านที่จะบางลงเนาะ แล้วก็เบาลง แต่มันก็จะกลวงขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องกลวงเนาะ Yonex คนที่คนบ่นกันมากๆนะครับ คือไม้มันค่อนข้างกลวงเนาะ ในก้านอะไรเงี้ย ส่วนเฟรมเนี่ยตัวไหนที่เป็น Made in Japan ที่มี Solid Feel Core เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยรู้สึกกลวงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีปัญหาเยอะเนาะ Yonex รุ่นเก่าๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องความกลวงแล้วก็ความหักง่ายนะครับเอาละมาถึงช่วงรีวิวใช้จริงกันเลยเนาะ มาเริ่มที่สเปคไม้ที่ใช้ก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็น Astrox เจ็ดสิบเจ็ด สาม ยู นะครับ ขึ้น เอ็น บี จี หกหก Ultimax สามสิบ ปอนด์เนาะ ปกตินะครับ แล้วก็เอาจริงๆตัว สี่ ยู ก็เคยใช้นะ เคยใช้ทั้งสองตัวแล้วนะครับ แต่สองตัวเนี่ยผมคิดว่ามันมีความต่างกันชัดเจนเนาะ เออ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมแนะนำเลยเนาะในไม้ในตระกูล Astrox เนี่ย หลายคนอาจจะติดในตระกูลเก่าว่า Vortex หรือว่า Armortech อะไรเงี้ย มายุคเก่าๆอ่ะ สาม ยู กับ สี่ ยู อ่ะ มันจะไม่ค่อยเห็นความต่างกันชัดมากนะครับ อาจจะต่างในเรื่องน้ำหนักอะไรเงี้ย แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นในตระกูล Astrox เนี่ย สาม ยู กับ สี่ ยู เนี่ยแทบจะเปลี่ยนสไตล์การตีเลยเนาะ ถ้าใครเลือกอันไหนเนี่ยผมคิดว่าควรเลือกเป็นอันนั้นไปเลยนะครับ ถ้าเลือกสไตล์ได้เนาะ ถ้าอย่างตีไวหรือว่าตีคู่อะไรเงี้ย ผมว่าเลือกเป็น สี่ ยู ไปเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าใครเลือกที่จะตีเดี่ยวด้วย แต่หรือว่าอยากจะได้บุกหนักๆเลยเนี่ย ผมคิดว่า สาม ยู ก็โอเคไปเลยนะครับ เพราะว่า สี่ ยู มันก็จะคนละสไตล์เลยเนาะ สี่ ยู มันจะก้ำกึ่งหน่อยนะครับ มาเริ่มที่ลูกเสิร์ฟกันเลยครับ ลูกเสิร์ฟเนี่ยผมว่าทำได้ง่ายเนาะ เพราะว่าไม้เนี่ยค่อนข้างก้านแข็งแล้วก็ control ได้ดีนะครับ แล้วก็ลูกออกจากหน้าไม้เนี่ยค่อนข้างไวเนาะ ก็ทำได้ปกติ เสิร์ฟตัดเสิร์ฟอะไรเงี้ยก็ปกตินะครับ ไม้เนี่ยไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาก็เป็นลูกหยอดนะครับ แล้วก็ลูกตัดหยอดนะครับ ลูกหยอดเนี่ยผมว่าทำได้ดีมากเลยนะ อืม มันเป็นไม้แบบ feel ก้านแข็งเลย มันทั้งๆที่มันเป็นก้านกลางและค่อนแข็งเนาะ ผมว่ามันโอเคนะครับ แล้วก็แรงสปริงจากการหยอดเนี่ย หรือว่าการที่เข้าไปหยอดแล้ววางไม้ไว้เฉยๆเนี่ย แตะลูกให้มันผ่านไปเนี่ย ผมว่าโอเคนะครับ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้งอขนาดนั้นนะครับ แทบไม่งอเลยแหละ อืม มันก็เลย control น้ำหนักมือไอ้ลูกเล่นหน้าเน็ตอะไรเงี้ย ค่อนข้างได้ง่ายนะครับ แต่ข้อเสียของ สาม ยู เนี่ยมันจะมีปัญหานิดหน่อยคือไม้มันค่อนข้างหนักเนาะ การเล่นหน้าเน็ตหรือว่าเล่นลูกไวๆ หรือว่าลูกหยอดคอส หรือว่าเล่นกันไปกันมาอย่างเงี้ย ผมว่าค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าไปตัดหรือว่าเข้าไปอะไรเงี้ย ก็ทำได้ปกติเนาะ แล้วก็ลูกตัดจากท้ายคอร์ตนะครับ ตัดหยอด ผมคิดว่า สาม ยู เนี่ยมันก็ทำได้ดีนะ ทำได้อยู่นะ อืม แต่เป็น สี่ ยู จะทำได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าไม้มันก็ค่อนข้างจะเบากว่านะ สองตัวเนี้ยมันจะ handle อะ ความรู้สึก handle อะ พอๆกันเลยนะครับ แต่ สี่ ยู เนี่ยมันจะ handle ง่ายกว่า เพราะว่าน้ำหนักมันเบากว่าแค่นั้นเองนะครับ สาม ยู มันก็จะ handle ยากกว่านิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้แรงแค่นั้นเองนะครับ ส่วนการเรื่องความพลิ้วอะไรเงี้ย การ handle การพลิกไม้ การจัดมุมอะไรเงี้ย ไม้เนี่ยสองไม้เนี่ยง่ายทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม ยู สี่ ยู เนาะ ต่อมาก็เป็นลูกดาดลูกรับนะครับ ไม้นี้ผมว่าทำได้แค่โอเคเนาะ เพราะว่าถ้าเป็น สาม ยู เนี่ยมันค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ และถ้าเกิดไปเล่นลูกดาดลูกรับในเกมคู่เนี่ยผมว่ายากเนาะ โดยเฉพาะที่ลูกรับเนาะ เพราะว่าตัวลูกรับเนี่ยก้านมันจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากนะครับ โดยคุณสมบัติของ เอ เอ็ม ดี ที่บอกไปเนาะ เพราะว่าบางทีลูกรับที่เราวางไม้รับเฉยๆลูกตบอะไรเงี้ย มันก็จะมีคุณสมบัติเป็นไม้ก้านแข็งนะครับ ซึ่งคนที่เล่นเกมรับไม้ก้านแข็งเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันต้องใช้ข้อมือหน่อยเนาะ ซึ่งถ้าไม้เนี่ยมันต้องใช้ข้อมืออีก ถ้าเป็น สาม ยู อีกนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเหนื่อยนะครับ ใน Astrox เนี่ยผมย้ำเลยนะทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น Astrox ยี่สิบสอง แอล ที อ่ะ มันก็ต้องใช้แรงนะครับ ใช้แรงทุกตัวเลย ถึงจะตีได้ดีเนาะ ถ้าใครแรงน้อยเนี่ย ผมคิดว่าข้าม ข้ามตระกูลพวกนี้ไปเลย มันไม่ใช่ไม้ตีง่ายนะครับ มันก็เป็นไม้ตีง่ายแหละ แต่มันกินแรงแค่นั้นเองเนาะ ถ้าเราแรงเยอะมันก็จะดึงประสิทธิภาพไม้มาได้ดีกว่านี้เนาะ ที่มันตีได้ดังใจนะครับ แต่ถ้าเราแรงน้อยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นไม้ที่แบบเราตีแล้วเหนื่อยอ่ะ เออ เราต้องพยายามตีมันนะครับ ใช้อันอื่นดีกว่าเนาะ แล้วก็กลับมาที่ลูกดาดนะครับ ผมคิดว่า สาม ยู เนี่ยมันค่อนข้างช้าเนาะ หน้าค่อนข้างช้า หัวค่อนข้างช้า แต่ถ้าเล่นเป็นช็อตเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผลักไปแรงๆอะไรเงี้ย ผมว่าลูกออกจากหน้าไม้ค่อนข้างไวเนาะ หรือว่าไม่ใช่ลูกดาดแล้วเป็นลูกที่แบบตบข้อมืออะไรเงี้ย ใช้ข้อมือสะบัดไวๆเงี้ย แล้วมันก็จะคล้ายลูกดาดเงี้ย ผมว่าลูกอย่างเงี้ยดีนะครับ เพราะว่าลูกผลักลูกอะไรเงี้ย เพราะว่าลูกออกจากหน้าไม้ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น สี่ ยู อ่ะ ผมก็ยังให้แค่โอเคอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ แต่เพราะว่า สี่ ยู เนี่ยดีขึ้นมาหน่อยยังพอเล่นได้นะครับ แต่ สาม ยู เนี่ยผมว่ายากเลย หน้าเน็ตหรือว่าเล่นลูกดาดสู้อะไรเงี้ย ยากเลยนะครับ ถ้าจะไปสู้กับไม้อื่นที่เป็นไม้ไวอย่างเงี้ย ถ้าไปสู้กับเบฟสิบสองอ่ะ ผมคิดว่าสู้ไม่ได้เลยเนาะ ถ้าคนไม่ได้แข็งแรงหรือว่าข้อมือดีหรือว่ามีแรงเยอะที่จะคุมไม้มันได้ไวๆ ส่วนเรื่องการ handling ไม้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆ อาร์ สิบเอ็ด เนาะ แต่มันจะหนักกว่าแค่นั้นเอง มันจะมี balance คล้ายๆไม้ balance เลย แล้วก็มันจะหนักกว่า ก็ต้องใช้แรงเยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับ ใครมีแรงเยอะก็จะตีง่าย ไม่ต้องพยายามเยอะ ส่วนใครที่มีแรงน้อยผมคิดว่าไม้เนี่ยเป็นภาระเลยแหละ ถ้าเกิด สาม ยู นะครับ สี่ ยู ยังพอเล่นได้เนาะ ต่อมาก็เป็นลูกตบนะครับ ลูกตบเนี่ยคือที่สุดเลยเนาะ เป็นที่สุดของไม้ตระกูลนี้เลยเนาะ ซึ่ง Astrox เจ็ดสิบเจ็ด ถามว่ามันตบได้แรงไหม ผมว่ากลางๆนะครับ อืม แต่ด้วย Astrox เนี่ยผมคิดว่าแรงที่ออกไปเนี่ยกับลูกที่มันออกมาเนี่ย ผมคิดว่าโอเคนะ ไม่ ไม่ได้แย่เลยนะครับ เป็นไม้ที่ค่อนข้างตบได้เรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามันคืนตัวไวนะครับ ไม่ได้หน่วงหัวอะไรอย่างขนาดนั้น แต่ก็ต้องใช้แรงอยู่ดีนะครับ ตบแต่ละทีเนี่ยไม้เนี่ยมันค่อนข้างกินแรงเนาะ แต่มันไม่ได้หน่วงหัวนะครับ มันก็ตบหลายๆรอบได้ ถ้าคุณแรงถึงอะเนาะ อืม แต่คุณภาพของลูกเนี่ยผมว่าโอเคดีเลยนะครับ สำหรับ Astrox เจ็ดสิบเจ็ด เนาะ ลูกก็จิกอยู่ แล้วก็มันก็กดอยู่ แต่มันไม่ได้กดง่ายเท่ากับ ร้อย แซด เนาะ ผมว่า ร้อย แซด เนี่ยมันทำให้วิถีลูกเนี่ยมันจิกง่ายกว่านะครับ มันไม่ต้องพยายามอะไรเลยเนี่ย ส่วนตัว เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยอาจจะต้องใช้ข้อมือนิดหน่อยนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ลูก stick smash หรือตบข้อมือเนี่ย ลูกที่เผลออะไรเงี้ย ไม้เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าลูกมันออกจากหน้าไม้ค่อนข้างไวเนาะ แต่ไอ้การที่จะทำลูกช็อตอย่างนั้นในไม้เนี่ย คุณก็ต้องใช้แรงเยอะอยู่ดีเนาะ ผม ผมพูดเรื่องแรงบ่อยมากเนาะ เพราะว่าไม้ในตระกูล Astrox เนี่ยมันค่อนข้างใช้แรงเนาะ ส่วนถ้าเป็น ร้อย แซด อย่างเงี้ย ถึงว่ามันจะตีง่ายแล้วมันเอาแรงเราไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย มันก็ต้องกินแรงเราเหมือนกันนะครับ มันกินแรงเราทุกไม้เลยในตระกูล Astrox นะครับ ตัวที่กินแรงที่สุดผมคิดว่ามันจะเป็น เก้าเก้า เนาะ ตัว เก้าเก้า สีส้มตัวเก่าอ่ะ โอ้โห ตีแบบถ้าเกิดไม่แข็งแรงเนาะ วันไหนที่แบบไม่ค่อยฟิตอ่ะ เกมสองเกมผมว่าไปแล้ว ไม่ไหวแล้วนะครับ โดยรวมเนี่ยไม้เนี่ยผมพูดง่ายๆเลยนะ มันจะเป็นไม้ all around ที่ตบได้ดีนะครับ มันก็กึ่งหัวหนักไหม มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น ยังเป็นไม้ที่เล่น control ตีง่ายอยู่ ถ้าให้พูดง่ายๆคือมันคือ อาร์ สิบเอ็ด ที่รู้สึกแข็งขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ มีน้ำหนักหัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตบได้ดีขึ้น แล้วก็ control ผมว่า อาร์ สิบเอ็ด เนี่ย control ได้ง่ายกว่าเนาะ เพราะว่า อาร์ สิบเอ็ด เนี่ยผมว่า อาร์ สิบเอ็ด ยัง handling ง่ายกว่านะครับ แต่ก็ไม้นี้ก็ไม่ได้แย่เนาะ เพราะว่า handling มันจะคล้ายๆ balance เลย แต่ข้อแย่ของมันก็คือมันด้วยเรื่องของน้ำหนักอะเนาะ มันก็ต้องใช้แรงข้อมือเยอะ หรือว่าใช้แรงแขนเยอะในการที่จะพาไม้มันไปมาซ้ายขวานะครับ ไม้เนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นท็อปเนาะในตระกูลเดียวกันอะอย่าง แปดสิบแปด หรือว่า เก้าสิบเก้า หรือว่า ร้อย แซด เนี่ย ผมว่าไม้นี้ตีง่ายสุดนะครับ มันไม่เลือกคนเนาะ ตามที่ Yonex ทำมาตลอดเลยเนาะ ส่วน แปดสิบแปด เนี่ย แปดสิบแปด ดี แปดสิบแปด เอส เนี่ย มันเลือกชัดเลยแหละครับ แล้วก็ ร้อย แซด เนี่ย มันเอาจริงๆมันเหมือนไม่เลือกนะ มันตีได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตีได้สบายนะ แต่จริงๆผมคิดว่ามันเลือกคนที่แรงเยอะเลยนะครับ ส่วน เก้าสิบเก้า นี่ชัดเลยนะครับ ถ้าไม่มีแรงคือตีไม่ได้เลยนะครับ ตีไม่ไปเลยนะครับ ผมว่า เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย น่าจะตีง่ายสุดแล้วเนาะ ใน Astrox ตัวท็อปนะครับ เอาละไม้นี้มีดียังไง ไม้นี้สำหรับผมนะมีดีนะ คือมันเป็นเหมือนไม้ balance นะครับ ไม้ balance ที่ตบได้หนักเนาะ เนี่ยคือข้อดีของมันแหละ แล้วก็มันคืนตัวไวนะครับ แล้วก็มันสามารถเล่นลูก control อะไรเงี้ยได้ดีนะครับ ลูกตบก็ไม่ได้แย่นะครับ ลูกตบก็ถือว่าเป็นไม้ตบที่ดีไม้หนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า Astrox เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยเหมาะกับเกมเดี่ยวมากกว่าเนาะ ซึ่งมันจะเป็นไม้ที่ไม่ใช่ว่ามันตีคู่ไม่ได้เลยนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเอาไปตีเดี่ยวเนี่ยคุ้มกว่าเนาะ ถ้าไปตีคู่เนี่ยอย่าง แปดแปด ดี อย่างเงี้ย ถึงมันจะหัวหนักกว่าหรือว่ามันกินแรงกว่าเนี่ย มันก็ยังได้กำไรนะครับในการเล่นตบเล่นอะไรเงี้ย แต่ผมคิดว่าไม้ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยมันเป็นแบบไม้กลางๆเลยอะ ถ้าคุณคิดว่าคุณใช้ Arc Saber สิบเอ็ด แล้วคุณต้องการแรงตบที่มากขึ้น ผมคิดว่าโอเคนะ อืม ถ้า ถ้าเราคิดอย่างนั้นนะ โอเคนะครับ เพราะว่า Arc Saber สิบเอ็ด เนี่ย ผมเห็นว่ามันก็ยังเป็นไม้ balance ที่ฮิตในการเอาไปตีเล่นคู่เนาะ ส่วน Astrox เจ็ดสิบเจ็ด ที่ผมบอกว่ามันเหมาะกับการเล่นเดี่ยวเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวไม้มันเนี่ย ผมคิดว่ามันจะเป็นไม้ที่เอาไว้เล่นแบบช็อตบรรจงได้ดีอะ ช็อตที่มันมีเวลานึกหน่อยอะ อย่างลูกโยนมาสูงๆ แล้วก็ไม่ต้องรีบเล่น แล้วเรามีเวลาตกแต่งช็อต แล้วก็ตีช็อตออกไปให้มันดีแต่ละช็อตนะครับ ผมคิดว่า เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยมันเหมาะกับอะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับ ซึ่งมันก็ตีง่ายด้วยนะครับ ในการเล่นเดี่ยวก็โอเคเนาะ แต่ถ้าเกิดมันตีง่ายอย่างเงี้ย แล้วเอามาในเล่นคู่เนี่ย มันไม่ได้เปรียบเรื่องอะไรเลยนะครับ ซึ่งมันถามว่าในเกมคู่เนี่ยมันไวไหม มันก็มีไม้อื่นที่ไวกว่านะ แล้วก็ตีง่ายกว่าเนาะ ไม่กินแรงขนาดนี้ แล้วก็ถ้าถามว่ามันตบหนักไหม มันก็ยังมีไม้อื่นที่ตบกว่าหนักกว่านี้อยู่ดีนะครับ แล้วก็เหมาะกับการเล่นคู่กว่านี้ก็มีอีกเยอะนะครับ ผมคิดว่าไม้เนี่ยถ้ามองว่ามันเป็นไม้กลางๆที่ ทำอะไรก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้เปรียบไม่ได้สุดอะไรสักอย่างเนี่ย ผมคิดว่าก็เอามาตีได้นะครับ ถ้าในมุมมองเหมือนที่ผมบอกไปนะ ถ้ามองว่ามันเป็น อาร์ สิบเอ็ด ที่ตบแรงขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าคุณก็เลือกเอามาใช้ในเกมคู่ได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียของมันเนาะ พูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันเนาะ ข้อเสียของมันเนี่ยคืออย่างเดียวเลย กินแรงนะครับ แล้วก็ก้านเนี่ยค่อนข้างสะท้านด้วยเนาะ ผมรู้สึกว่ามันแข็งอะ มันแข็งไปหน่อยสำหรับการตีไม้ที่แบบจะตีง่ายเงี้ย ไม้ที่เหมือนจะตีง่ายเงี้ย ไม้ที่ออก balance เงี้ย มันแข็งกว่า อาร์ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็แต่มันข้อดีของมันก็คือตอนตีเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันงอหรือว่ามัน flexible ได้ดีนะครับ แล้วก็ออกแรงได้ดีเนาะ แรงที่ส่งไปถึงหัวไม้เนี่ยได้ดีนะครับ แต่ข้อเสียมันก็อย่างที่บอกเลยเนาะ คือมันกินแรงมากๆนะครับ ในตระกูล Astrox เนี่ย แต่ก็ยังไม่มากเท่า เก้าเก้า หรือ แปดแปด ดี หรือว่า ร้อย แซด เนาะ มันไม่ได้ดึงแรงแขนเราไปขนาดนั้นเนาะ ไอตัวพวกนั้นเนี่ย ถ้าแรงคุณตีไม่พอเนี่ย มันจะดึงไปด้วยนะครับ มันจะดึงไปให้แบบ คือลูกจะออกไปต้องดีที่สุดอะ แต่แขนเราจะเป็นยังไงมันก็ช่างนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยมันเหมือนจะเลือกคนเนาะ อันนู้นนะ แล้วก็ไม้นี้ก็อย่างที่บอกเหมาะกับคนที่จะเล่น Arc Saber สิบเอ็ด ที่ตบแรงขึ้นเนาะ ผมให้คิดง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน หรือว่าต้องการหาไม้ feel balance ที่ตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นได้หมดเนาะ ค่อนข้างผมคิดว่ามันค่อนข้างเป็นไม้ all around ที่หัวหนักนะครับ ฟังดูแปลกๆเนาะ <laughs> ซึ่งสองอันเนี้ยมันก็คือไม้คนละอย่างกันเลยนะ อืม ซึ่งไม้เนี่ยมันก็จะได้ความ all around มาด้วยจากเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็มีความหัวหนักตบได้ดีด้วย ก็จากเทคโนโลยีของมันเหมือนกันนะครับ ต่อมาไม้นี้ไม่เหมาะกับใคร ผมคิดว่าไม้เนี่ยไม่เหมาะกับคนที่ชอบไม้แบบกลางๆอ่ะ อืม ไม้ที่มันดู ดูแบบไม่มีอะไรอ่ะ แต่มันทำได้หมดนะครับ แต่มันทำได้ไม่สุดเนาะ แล้วก็ไม้ที่ค่อนข้างแข็งเนาะ ค่อนข้างตึงหรือว่าตีแล้วสะท้านเนี่ย สำหรับคนที่ไม่ชอบเนี่ย ผมคิดว่าก็คงไม่น่าชอบไม้นี้เนาะ หรือคนที่ชอบเล่นลูกไวๆ เล่นลูกหน้า เล่นอะไรเงี้ย หน้าไม้ไวหน่อยเนาะ ผมคิดว่า สาม ยู เนี่ยไม่โอเคเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น สี่ ยู เนี่ย ผมคิดว่ายังพอตีได้เนาะ สำหรับ Astrox เจ็ดเจ็ด นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมเห็นนักกีฬาเดี่ยวก็ใช้กันเยอะเนาะ แล้วก็นักกีฬาคู่ก็ค่อนข้างใช้กันนิดนึงนะครับ เท่าที่เห็นมีไม่ได้เยอะมากนะครับ ทางพวกญี่ปุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็จะเป็น Astrox เจ็ดเจ็ด เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกใช้ อาร์ สิบเอ็ด หรือว่า Duora สิบ มาก่อนนะครับ ไม้นี้ปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่เนาะ ผมเห็นตามห้างหรือว่าตามร้านในเน็ตอะไรเงี้ย ยังเยอะอยู่นะครับ ราคาก็ประมาณ สามพัน ต้นนะ มือสองเนี่ยผมเห็นว่ามันก็ราคาไม่ได้ต่างกับมือหนึ่งมากเลยเนาะ แล้วแต่สภาพนะครับ ก็คือประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย หรือต่ำๆเลยก็ สองพัน นะครับ ก็แล้วแต่สภาพเนาะ ซึ่งผมคิดว่ามันก็ยังเป็นไม้ที่โอเคอยู่เนาะ เป็นไม้ที่เอาไว้ตีแบบวันกลางๆอ่ะ ไม่ได้มีแรงมาก แล้วก็ต้องการไม้ที่ยังตบได้ดีอยู่นะ ซึ่งเท่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็จะมีสามสีเนาะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ ก็คือสีแรกสีมะนาวนะครับ แล้วก็สีฟ้า แล้วก็มาสีล่าสุดก็เป็นสีแดงเนาะ ส่วนตัวผมชอบสีมะนาวสุดแล้วเนาะ เพราะว่าผมคิดว่ามันเตะตาที่สุดแล้ว อืม สีอื่นมันทึมๆเฉยๆนะครับ อ่ะ ใครฟังแล้วก็ไปหาลองได้เนาะ ผมคิดว่าในหลายๆคอร์ดน่าจะมีอย่างน้อยไม้สองไม้แหละ อืม ลองก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่าใครที่ไม่เคยลอง Yonex ในตระกูลใหม่เนี่ย อย่าง Astrox หรือว่า Nano Flare อะไรเนี่ย แล้วก็เอาไปหามาซื้อมาตีเลย ผมคิดว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยถูกใจมันเนาะ อืม โดยเฉพาะไม้อย่างที่ผมบอกเนาะ ใน Astrox เนี่ย สาม ยู กับ สี่ ยู เนี่ย มันต่างกันเลยนะครับ สไตล์การตีเนี่ยมันต่างกันเลยนะครับ ลองได้ก่อนก็ดีเนาะ ถ้าคิดว่าสนใจจากที่ผมรีวิวแล้วมันมีคุณสมบัติต่างๆที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหามาลองนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนเนาะ เลือกเอ็นเลือกไม้ให้เหมาะกับเรา มันก็จะเป็นไม้ที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิว Yonex Astrox เจ็ดสิบเจ็ด ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อาจจะพูดไปเรื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยผมลองค่อนข้างนานเนาะ แล้วก็ใช้มันมาตั้งแต่ออกแรกๆแล้ว ก็ค่อนข้างพูดไปเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Badminton Travel ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ